สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคน วันนี้คือเช้าวันเสาร์ที่ เก้า กันยาค่ะ แอนพาเพื่อนๆมาเปิดร้านขายอาหารไทยที่โรงเบียร์อีกแล้วจ้า และวันนี้เราได้ช่วงเช้า สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสามค่ะ และขณะนี้ก็กำลังเตรียมของขายค่ะ คือทุกเช้าแอนก็จะต้องมาทำน้ำซอส แกงพะแนง แล้วก็แกงเขียวหวานค่ะ และวันนี้เราก็มีแอดดี้มาช่วยค่ะ นางไม่ได้มาเกือบเดือนกว่าแล้วนะคะ เพราะว่านางต้องไปลงแข่งขัน soccer ในช่วงเช้าของทุกๆวันเสาร์ค่ะ และวันนี้นางก็ว่างค่ะ
Oh.
และนางมาสามีก็ทำการอัปเดตข้อมูลให้นางได้ทราบก่อนที่จะใช้เครื่องแคชเชียร์ด้วยค่ะ เพราะว่ากลัวนางลืมค่ะ เพราะนางไม่ได้มาเกือบเดือนกว่าแล้วค่ะ
Oh, do they have to see
เอาละค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราเปิดร้านมาได้ สิบ นาทีแล้วค่ะ ก็มีลูกค้ามาออเดอร์นะคะ แต่ความน่ารักของลูกค้าคนนี้ก็คือทำท่าแมวกวักหนีบแขนข้างลำตัวแล้วก็กวักได้น่ารักมากเลยค่ะ คนที่นี่เขาไม่ค่อยเชื่อในเรื่องของความโชคดีสักเท่าไหร่นะคะ แต่แมวกวักก็เป็นจุดเด่นเรียกลูกค้าเดินเข้ามาในร้านได้ค่ะและแล้วแอดดี้นางก็จำชื่อเมนูอาหารและส่วนผสมไม่ได้ค่ะ เมื่อลูกค้าถามนางก็ตอบไม่ได้ แอนก็เลยต้องสอนกันใหม่ทีเดียวค่ะ บางทีเราก็เข้าใจนะคะว่าอาหารไทยมีส่วนผสมเยอะแยะมากมาย เราเป็นคนไทยเรายังจำไม่ค่อยได้เลยค่ะ และคนที่นี่ลูกค้าบางท่านก็ถามรายละเอียดเยอะมากเลยนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆเราก็มีลูกค้าเข้ามาออเดอร์ต่อเนื่องเรื่อยๆค่ะ ที่เห็นลูกค้าใส่เสื้อสีแดงนี้คือวันนี้มีการแข่งขันใหญ่ที่มหาลัย โอ เอส ยู หรือมหาวิทยาลัย โอไฮโอสเตทค่ะ สีแดงคือสีทีมของ โอ เอส ยู ค่ะ วันนี้ทางโรงเบียร์ก็มีจอทีวี
Along with Joey Kaufman after Ohio State thirty-five to seven victory over Youngstown State Saturday.
ขนาดยักษ์เปิดให้ กับลูกค้าได้ชมร้านแล้วก็ ดื่มเบียร์จิบ
Ohio
เบียร์ไปด้วยค่ะ
home opener. Uh,
We're back in the shoe.
we're back in the shoe. It's always good to be in this place. It's Oh, I always do take a look around and appreciate the history and what a beautiful place it is. Uh,
And I, and I appreciate
North one by like five.
that I know where to go post game, you know, the locker room and press availability stuff. You don't have the same
and so
Uh,
angst of uh, navigating a new place.
if not red.
it is an underrated thing. <laughs> Trust me.
Here you go. And then this will go up when it's ready. Thank you.
เอาละค่ะเพื่อนๆมาดูเมนูพิเศษของเราวันนี้กันบ้างค่ะ คือเมนูหมูกรอบกะเพรานะคะ หรือกะเพราหมูกรอบค่ะ ขณะนี้แอนก็ทอดหมูกรอบ ซึ่งก่อนจะเอามาทอดก็ต้องต้มก่อน ยี่สิบ นาทีนะคะและอบ สอง ครั้งค่ะ ครั้งละ สอง ชั่วโมง ความร้อนอยู่ที่ สองร้อย องศาค่ะ เวลาทอดก็ใช้ไฟแรงนะคะที่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ ทอด ยี่สิบห้า นาทีก็ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ สวยแบบนี้หนังจะกรอบเนื้อจะนุ่ม และก็เอาไปทำกะเพราหมูกรอบค่ะ และขณะนี้เราก็เปิดร้านขายมาถึงบ่ายสองครึ่งแล้วนะคะ ก็มีลูกค้ากลุ่มนี้ก็น่าจะเป็นกลุ่มสุดท้ายของเราค่ะที่เข้ามาออเดอร์นะคะ เราก็จะรับออเดอร์แล้วก็จะเคลียร์ออเดอร์ให้หมดนะคะ เพื่อที่จะได้ปิดร้านตอนบ่ายสามโมงนะคะ ขณะนี้เวลาบ่ายสามโมงสิบนาทีนะคะ เราได้เคลียร์ออเดอร์ออกหมดแล้วค่ะ และตอนนี้เราก็มาเคลียร์ทิปให้กับแอดดี้ค่ะ มาดูกันค่ะว่าแอดดี้จะได้ทิปเท่าไหร่ค่ะ บ่ายสามแล้วกลับบ้าน
Sixty, right? Eighty-seven.
How much Eddie get?
Eighty-seven.
Tip, tip, tip for tip. สรุปวันนี้แอดดี้ทำงาน สี่ ชั่วโมงนะคะ ได้ค่าชั่วโมง หกสิบ เหรียญค่ะ แล้วก็ได้ทิปบวกกับทิปเงินสดด้วยนะคะ เป็น สามสิบห้า เหรียญค่ะ รวมแล้ว เก้าสิบห้า เหรียญค่ะ